สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมา ระบายแล้วกันนะครับ ผมไม่รู้จะทำไงเป็นเป็นคลิปเต็มของ YouTube ที่ผมไม่ค่อยได้ทำสักที อ่าเป็นคลิปเกี่ยวกับขนส่งเนี่ยฮะผมเคยสมัยก่อนนะขาย Neo Hair Lotion มา ห้า หก เจ็ด ปีที่แล้ว ผมใช้บริษัทขนส่งของไปรษณีย์นะ และคราวนี้ไปรษณีย์ก็มีคู่แข่งเช่นเคอรี่ ผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้เคอรี่ ก็เคอรี่ก็มีปัญหาครับ แต่ค่าส่งก็ค่อนข้างจะแพงพอพอใช้ได้ฮะ เอาเรื่องเหมือนกัน แต่ก็ดีครับ เพราะว่าเคอรี่ไม่ค่อยมีปัญหาในการส่ง ส่งดี ส่งไม่มีปัญหาเลย กล่องแตกขวดแตก แทบจะไม่มี นีโอแฮร์ไม่เคยแตกเลย ตั้งแต่ส่งเคอรี่ปัญหาอะไรก็ไม่มี เท่าไหร่ จนมาวันหนึ่งบริษัทเคอรี่ที่ผมส่งประจำนะฮะ ที่อยู่ใกล้บ้านผมนะเขา ยุบสาขาไปแล้วก็ส่งไม่ได้ ส่งเก็บเงินปลายทางไม่ได้เอา ถ้าส่งเก็บเงินปลายทางไม่ได้มันกระทบต่อธุรกิจผมแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเคอรี่มันอยู่ไกลด้วย ผมไม่สะดวกที่จะ ขับรถไกลๆไปส่งแล้วกัน พอดีมาเจอขนส่งอีกขนส่งหนึ่งคือ Flash Express นะฮะ ค่ายเหลืองนี่แหละ ซึ่ง ดีมากเลยมารับของที่หน้าบ้านแล้วก็ เก็บเงินปลายทางได้อะไรเงี้ย แต่ ใช้มาประมาณปีสองปีเนี่ย ไม่ถึงปีดิ แฟลชนี่ผมใช้ไม่ถึงปีหรอก ตอนแรกก็โอเค แต่หลังมาพนักงานปรับเปลี่ยนคน อ่ะพอพอพนักงานปรับเปลี่ยนคนก็ บางครั้งก็ไม่มารับของ บางครั้งก็รับของ บางทีก็ส่งล่าช้ามากบางทีสามสี่วันก็ยังไม่มารับอะไรเงี้ย จนผมว่า เออ เรื่องนี้นี่ต้องวิ่งไปส่งทางสาขาเอง โอเครับได้ แต่หลังๆมาเนี่ยที่ปัญหาใหญ่ก็คือหนึ่ง พอผมส่งต้นทางไป สินค้าไปถึงปลายทาง ของไม่ไม่ส่ง อยู่ดีก็ตีกลับมาโดยที่ไม่มีเหตุผลไม่สอบถามผมก่อนว่าเกิดอะไร หรือให้ตีกลับเลยไหม ถ้าเคอรี่นะของจะตีกลับเขาจะโทรถามต้นทางก่อนว่า จะให้ตีกลับเลยไหมหรือยังไง แต่ฝั่งนี้ไม่ไม่ถามอะไรเลย ไม่โทรมาหาไม่ อะไรสักอย่าง อยู่ดีก็ตีกลับมาเลย ผมก็เลยโอ้ยอย่างนี้มันเป็นมาหลายๆเคสไงผมเริ่มจะไม่ไหวละ เออ บางทีก็ ขวดพังกล่อง ขวดแตกนี่เยอะบ่อยมาก แฟลชเนี่ยเคอรี่ผมไม่เคยแตกเลย แต่คือไอ้แฟลชเนี่ยแตก ขวดแตกบ่อย แพ็คดีขนาดไหนก็ หลังๆมาต้องแพ็คดีมาก ต้องแพ็คดีจริงๆ ถึงจะจะไม่แตก บางวันของตีกลับมานี่เปียกมาเลย คือต้องใช้เองแหละขายต่อไม่ได้แล้วเออผมก็ต้องเอาไม่เป็นไรผมก็ใช้ประจำอยู่แล้วอ่ะขวดสองขวดไม่เป็นไร แต่ถ้าบ่อยกว่านี้ไม่ไหวแล้วที่ปัญหาใหญ่คือของมันตีกลับมา ยังไม่มีไม่รู้สาเหตุไม่มีการสอบถามอะไร ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานี่คือคงต้อง ตอนแรกไปรษณีย์มาเคอรี่มาแฟลชตอนนี้ เหมือนจะต้องกลับไป ต้นทางคือครั้งแรกคือไปรษณีย์นะที่ ตอนนี้เขาอัปเกรดการขนส่งดีขึ้นแล้วมั้งผมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เพราะผมต้องรู้แต่แน่ๆคือไปรษณีย์มัน มันอยู่มานานมันไม่มีปัญหาเรื่อง อ่าไม่มีพนักงานส่งของปลายทางอะไรเงี้ยผมว่าเขาน่าจะส่งได้ทั่วประเทศเหมือนเดิม แต่ไม่รู้ว่าเจอปัญหาอะไรแต่ผมเปลี่ยนแล้วแหละต้องต้องเป็นเป็นไปรษณีย์แล้วแหละ ก็ต้องมาเรียนลูกค้า ตรงนี้ด้วยนะครับว่า ผมจะเปลี่ยนขนส่งเป็น เร็วๆนี้อาจจะเป็นไปรษณีย์เพราะว่าแฟลชเนี่ย ไม่ไหว มารับของบางทีก็ไม่มารับของบางทีก็ ไปส่งที่ สาขาเนี่ยบางทีก็ยัง ไม่มารับของแล้วก็ของถึงช้าแล้วของถึงจะตีกลับอยู่ดีก็ตีกลับมาเลยโดยที่ไม่ถามสาเหตุ บางทีปลายทางเขาก็รอของอยู่นะเขาก็ไม่ลูกค้าก็บอกว่าไม่มีเบอร์โทรมาเลยอะไรไม่มีใครโทรมาพนักงานก็ไม่โทรมา เออผมก็เลยชักไม่ไหวมันบ่อยเกินละ จนแบบ คนค่าขนส่งอ่ะค่าตีกลับมันก็มีด้วยนะถ้าสมมติค่าขนส่งห้าสิบบาทค่าตีกลับยี่สิบห้าบาทเงี้ย ก็เหมือนเสียเปล่าๆไปสิบห้าบาทเออผมเริ่ม ไม่โอเคละต่อไปคงย้ายค่าย ไม่ไหวจริงๆก็มาระบายแค่นี้ครับเพราะว่า มันถึงเวลาต้องเปลี่ยนอีกแล้ว จึงเรียนมาเพื่อทราบ นะครับ <laughs> ขอบคุณครับ